อาจารย์บ่ค่อยสบายก็ได้อาจารย์ใหม่นะครับก็ฟังสำเนียงเสียง
เนี่ย กับ นะครับก็ว่าคนขาย มา ที่ครับ อันก็ปุ๋ยครับ100 บาท คุณบอกคุณสีมนลักนะครับพันก็ปุ๋ย100 บาทนะครับอันนี้ก็ได้กุศลได้การได้รับกับเรานะครับก็อาจจะการตกลบลนไปบ้างนะครับผมขอสมาอภัยด้วยนะครับเนาะชื่อเสียงคนที่นะครับคนอ่านก็ได้จดคนจดก็ได้อ่านนะครับ ตามพร้อมกันก็ทางคุณเขาจะได้บอก ถึงชุมชน เธอไปจากชุมชนเพื่อจะตามเขาที่เขาว่าที่หลัง เจ้าของว่าแต่ก็อันกะเอาสถานของว่าเขาออกก่อน ประธานกับที่หลังอะไรของชุมชนจะได้บอก อ๋อ นี่ของวัดเขาเหรอ นี่ของวัดเขา ครับต่อไปก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์ใหม่ด้วย
ครับพนมมือขณะนี้ประธานกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ กราบพระรัตนตรัยพร้อมกันครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังโตภะคะวะตา ธั โม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อาหารน้ำมาทำประสงค์ครับเพื่อสมาทาน
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิตังกัตมโนจิตวัง ปวตุเตชยมังคานิกาโตนะกาตมุตรังอิวะปัง จินตายโตตวัจนันจยกายมัตเตตันเตนะโต ตันเตยสาภวตุเตชยมังคาราจุติมิปตาทิตานัง ตาเทนะวิธินาจิตวามุนินโตตันเต
แล้วก็จะได้ถวาย ภัตตาหารต่อปานังปราลาสหปริวาระกานังนิพพานปัจจโยโหตุ กายตัวเลวจีตัวเลมโนตัวเลสันติจะปมาเตนะวาสันติจะปมาเตนะวากายกัมเมนะวาวาจากัมเมนะวามโนกัมเมนะวาสันติจะโตสังอสันติจะโตสังสัพพังโตสังขมันตุ โน จะตัวแดงเนาะ ดูหมด สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มยังพันเต
ยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
วัตติกา
ติกา
สาติกานิ
ปฏิกานิ
สะปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
มานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
วัตติกา สาติกานิ
สาติกานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
แต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ผ้าตุ้มพระเจ้า และผ้าอาบน้ำฝน แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร และผ้าตุ้มพระเจ้า กับทั้งผ้าอาบน้ำฝน
น้ำฝน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
และความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
เอาแม่มาก่อน
อ้าวเดี๋ยวเจ้าหัวหางนอกเตียนเนาะ เป็นอย่างนอกเป็นอย่างนี้
สัพพังสัง
มินาตาสังปุญญังไมหังกา
ตังสา
ธุสาธุอนุโมทามิ
ขอมาพระสงฆ์เนี่ยนะครับ ปุ๊บ มาพร้อมกันเด้อ วันตา มิปันเต สัพพังอาปาลาตังกา ตาเมปันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตปังสามินากตังปุญญังไมหังตาตปังสาธุสาธุอนุโมทามิ
มามิตพัง
สาธุสังฆธรรมามิปันเต
อาหังเตตมามิกยติเตตมามิตพัง
สาธุสังฆธรรมามิปันเต
เอารับก่อนมาฟังกันเลยเนาะ ยะถา วาริวะหาปุราปาริปุเรนติ สาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปาติตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจจันโตสัพเพปุเรนโต สังฆปาจันโทปนะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา วิวันจันตุสัพพะโร โค วินัส เตภวันวันตรายโยสุขี เต ยุโกภวะ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มายังปันเตติสา เนนะสหปัญจศีลานิยาจา มาทุติยัมปิมายังปันเตติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา ติยัมปิมายังปันเตติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
อาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติยันติ ตัสมาสีรังวิโส ทะเย การสำเนาเขาเทศนาในทศพิธราชธรรมกถา ซึ่งมีมาในมหาสังฆาดก เพื่อเพิ่มพูนกุศลบุญราศีเจริญศรัทธาประสาทะ แก่พุทธบริษัททั้งหลาย ผู้สนใจใคร่ในการปฏิบัติธรรม
การที่สอง พระแม่น้อยถวายปัจจัยเจ้า ลูกที่หนึ่งลูกที่สองครับ ลูกที่หนึ่งที่สอง แล้วคุณศรีนวลถวายปัจจัยลูกที่สามที่สี่ครับ มาลูกที่สามฮะเด็กหญิงอ้อฮะเด็กหญิงอ้อถวายปัจจัยลูกที่สี่ครับ แล้วคุณศรีนวลครับ
<laughs>
ปัจจัย
ลำดับต่อไปครับก่อน เอวังเอวังวันตุดีราชจาในวันนี้ก็เป็นวันดีวันที่สุภามังคลาอันประเสริฐสำเร็จยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลาย บัดนี้มามีมุราชตาเจ้าองค์ตัวใจทวราแม่น้อยพระพร้อมด้วยลูกหลาน ทุกคนพร้อมด้วยคุณแม่ศรีพัฒน์ปันเลิศก็ได้ขนฝ่ายตกแต่งน้อมนำมา ซึ่งกันเทศพร้อมด้วยจตุปัจจัยเห็นใจทานของทั้งหลายมาควรมุนีมาถวาย ยังตนตัวข้าพเจ้าถวายแล้วเทวดาขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ทำในครั้งนี้ไปช่วยจอรอที่ยังก่อเกิดในเกิดพร้อมด้วยเทวบุตรเทวดาที่ปกปักอาสายังตนตัวผู้ราชทาเจ้าพร้อมด้วยเจ้ากรรม นายเวรของตนตัวผู้ราชทาเจ้าก็ขอก่อเกิดในเกิดพร้อมด้วยเทวบุตรเทวดา เจ้ากรรมนายเวรของตนตัวผู้ราชทาเจ้านี้มารับเอาสิ่งส่วนบุญส่วนกุศลบริณีตันใจ แม้ว่าอยู่ที่ไกลสุดวิสัยไปบ่ได้มาบ่รอดก็ขอปากับยอด เทพได้มาเหตุที่สารมีเทวบุตรเทวดาจงนำเอาพระราชบุญกุศล ทั้งหลายมากมวลมุนีไปวางยังสองหน้าตนตนต่อเกิดในเกิดพร้อมด้วยเทวบุตรเทวดาเจ้ากรรม นายเวรของตนตัวมุราชทาเจ้าพร้อมโดยสรรพสัตว์เขาเจ้าทั้งหลายเขาเจ้าทั้งหลายได้กิน ได้ใจได้บริโภคตามนี้กันแท้ดีวัดเท่าจะนั่นก็มามี มุราชทาเจ้าแม่แก้ววัฒนาก็ได้ขนขวายตกแต่งน้องมาติดเทียน จำนำพรรษาของโดยจตุปัจจัยของทั้งหลายมากมวลวันนี้มาถวาย ยังตนตัวข้าพเจ้าถวายแล้วที่วัดเจ้าของที่สมบูรณ์สมกุศลที่ทำในครั้งนี้ ไปช่วยจอรอที่ยังผู้หลงรับไปสู่ปรโลกเวนานมีนามรวมพ่อสองเลี้ยง วงวัฒนาแม้ว่าพ่อสองเลี้ยงวงวัฒนานี้ได้จากไปได้วางอารมณ์อะไรที่เจตนา ไปบ่สร้างไปหลงคงข้างอยู่ในระหว่างจตุราชหมายทั้งหลายก็ดีก็ขอให้พระราชบุญกุศล ทั้งหลายมากมวลนี้ได้เนื้อไปมุงปกทุกง่ายเนื้อปราเสยัง ที่ทุกเนื้อไปทะเลทุกที่ดีแม้ว่าอยู่ที่กายสุดวิสัย
เรียนพระปริยัติธรรม ฉะนั้นแล้วนะครับจึงขอเรียนเชิญและก็บอกบุญท่านผู้มีเกียรติและพุทธศาสนิกชนคนดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาร่วมทำบุญในพระอารามหลวงแห่งนี้ ได้ร่วมกันทำบุญ
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเทววัตวันตรายโยสุขีทีฆายุ โกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโน สุขังพลัง
ภะคะวา
สัทธา ยะสัจจะ
ยะสัจจะ
มะยังภะคะวะโต
มายังภะคะวะโต
ธัมมังโรเจมะ
ธัมมังโรเจมะ
อโหสิโก
อโหสิโข
โสภะคะวา
โสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สัตเตโส
สัตเตโส
การุญยัง
การุญ
อาสาระหะปุญญามิยัง
อาสาระหะปุณณมิยัง
ปาราณสียัง
ปาราณสียัง
อิสิปตเน
อิสิปตเน
มิคทาเย
มิคทาเย
ปัญจวัคคียานัง
ปัญจวัคคี
สัตตาเทวมนุสานัง
พุทโธภะคะวา
ติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
จารจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
สัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตภะคะวะติติปิโสภะคะวะ
ภะคะวะติตวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก ปัสสะเวทิตาโพเวโยเมติสวากาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก ปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัง เมติสวากาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก ปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติส โย อาจารย์ กรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก วตา
ธัมโมสันทิฏฐิโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิ